Love Message ถึงคุณนะคะ มาดูคนที่คุณนึกถึงตอนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ From Oracle Deck นี้ ไม่รู้ว่าจะใช่พลังงานของเราหรือเปล่า คนที่คุณนึกถึงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ในลักษณะของคำว่า commitment นะคะ I want you to be a part of my life เขาต้องการให้คุณนะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาเลยแหละนะคะ หลายคนก็มั่นหมาย หลายคนก็มี commitment นะคะ เปิดตัวกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว หรือว่าเป็นคู่รักกันแล้ว ถ้าคุณถามว่าคุณมีความสำคัญขนาดไหนในใจของเขา คนนี้ คนนี้บอกเลยว่านะคะ เขาให้ความสำคัญกับคุณนะคะ คุณมีความสำคัญพอสมควรค่ะ chemistry ขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าคุณกับคนคนนี้มีเคมีที่แบบตรงกันมากนะคะ มี passion intense อารมณ์ที่แบบว่ามันจูนแบบเหมือนแม่เหล็กอ่ะ เหมือนแรงดึงดูดนะคะ แรงปรารถนานะคะ มันก็ไม่ได้แปลกใจทำไม <laughs> ทำไมถึงคลั่งไคล้กันได้ขนาดนี้นะคะ มีไฟรัก มีแบบแรงปรารถนาร่วมกัน อ่า อีโก้ขึ้นมานะคะ I let my pride get into way of our connection ความสัมพันธ์ของคุณมันมีคำว่าอีโก้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในเรื่องของแบบจิตใจของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หรือว่าความคิดของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเขานั่นแหละนะคะ มีอีโก้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อืม forgiveness นะคะ I am stronger to get over this part ก็มีบางอย่างอยากจะให้คุณนะให้อภัยเขานะคะ เขาว่าต้องการที่จะก้าวข้ามผ่านบางเรื่องนะคะ หรือต้องการที่จะให้อภัยหรือได้รับการให้อภัย มาดูสิคะว่า คนที่คุณถามถึงนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ โอ้โห หนึ่งเหรียญ โบโบชอบมากเลยอะ พอแบบกรีดไพ่แล้วเปิดออกมาได้หนึ่งเหรียญ <laughs> นะ มันเหมือนแบบมูอยากให้ไพ่ อยากให้หัวข้อนี้เป็นโชคลาภจังเลย คือคนนี้มีความเป็นธาตุดินนะคะ สูงมากนะคะ เขาต้องการที่จะมั่นคง ต้องการชัดเจน ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณแหละนะ อ่า Tower ขึ้นมา แล้วก็มีแบบเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ มันทำให้แบบได้รู้ได้เห็นความจริงอะไรบางอย่าง เออ ตื่นรู้อะ ตื่นรู้นะคะ แต่ ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไร มันทำให้เขาได้รู้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่ามีคุณค่ากับเขามากจริงๆ เป็น The Empress นะคะ เป็นคนที่แบบงดงาม ดูดี มีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม The World นะคะ Completion เขาอยากจะแบบ หยุดอยู่ตรงนี้เพื่อคุณนะคะ คนนี้จะเป็นทางไกลก็ได้นะคะ โอ้โห ไพ่ดีมากคุณมี The Sun ขึ้นมา หมอบอกว่าคนคนนี้ คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ จะเป็นคนที่สมหวังในเรื่องความรัก นะคะ ถ้าตอนนี้คุณโสด คุณจะเจอคนแบบนี้ค่ะ หวังจะแต่งงาน หวังจะจริงจังนะคะ มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ แล้วก็เห็นคุณค่าของเรา แต่ถ้าคุณบอกว่าตอนนี้ความรักมันมีปัญหาค่ะหมอโบ กับคนที่พูดถึงเนี่ยมันเลิกลากันไปแล้ว เออ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่เป็นไรค่ะ แสดงว่าอันนั้นเป็นดาวเสาร์นะคะ เป็นคู่เวรคู่กรรม นะคะ ถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันจะกลับมาอีก แต่ถ้าคุณแบบว่าต่างคนต่างไปปล่อยค่ะ ถ้าถ้าเขาเกิดมาเพื่อเราเขาจะกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ คือเราในชีวิตนี้ยังไงยังไงคุณจะมีคู่ที่ได้แต่งงานแน่นอน แล้วเป็นคู่ดาวเสาร์ เป็นคู่ที่แบบมั่นคงนะคะ เราคบกันยืนยาว แล้วก็มีดวงการคบกันแล้วแบบ ชีวิตมันแบบเพิ่มพลังนะคะ ให้กันและกัน ในเรื่องของความรุ่งเรืองความสว่างไสวนะคะ อืม แล้วก็ความแบบมั่งมีอะไรอย่างเงี้ย เออ คู่ของคุณสำหรับคนที่จะมาเจอคลิปนี้ นะ บอกไว้เลย หรือว่าแม้แต่คนรักที่คุณคบอยู่ เขาจะต้องเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เห็นคุณค่านะคะ กับความเป็นอยู่ แล้วก็ support ดูแล take care แล้วก็เหมือนจริงจังอะ เหมือนจริงจัง แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้มาเล่นๆน่ะ นะคะ โอเค ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ เลิฟๆค่ะ